เลิกละลดปลดหนี้ด้วยสำนึกดีแผนดีและบริหารล้างดินที่พอหางหมูมานานด้วยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
ครับสวัสดีครับ ผมนายบุญหลายแต่ชยา ประธานคณะทำงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านผังสองไม้หมู่ที่สิบตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ
ทำครอบครัวอ่อนแอถ้าอาชีพหายรายได้หดยิ่งแย่ต้องรีบดูแลเข้าไปแก้
ครับสำหรับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านผังสองใหม่นี่ก็เริ่ม มีการก่อตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดย
ครัวเรือนบั่นทอนส่งผล
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุดจับ
เกิดไม่เป็นธรรมก็เหลื่อมล้ำทางสังคม
ให้คำแนะนำ ในเรื่องการ ร่วมหนี้ครัวเรือน
จ่ายเอามากองให้เป็น
เพื่อที่จะบริหารจัดการ
ยิ่งหมุนยิ่ง
หนี้
พอกพูนสะสม
ครัวเรือนของพี่น้อง
ให้ความสำคัญแก้ปัญหาหมักหมม
ชาวบ้านผังสองใหม่ ซึ่งปกติแล้วก็จะมี
เสริมสร้างเศรษฐกิจเพื่อชีวิตอยู่กินดี
เงินกองทุน หมู่บ้าน
ศูนย์จัดการกองทุนชุมช
เงินกลุ่มออมทรัพย์เงินกคกจ
นส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้
ซึ่งชาวบ้านแต่ละครอบครัวนี่ก็จะ กู้ยืม
เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที่
ทั้งสาม กลุ่ม เฮ็ดให้ ชาวบ้านมีหนี้มีสิน
และทำให้ดีหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา
ในครัวเรือนนี่หลายกลุ่มกระจัดกระจาย ก็ได้มีนโยบายที่จะ
พัฒนาการจากเป็นหูเป็นตาดูแลแก้ปัญหาพัฒนาชุมชน
ร่วมหนี้ ให้กับ พี่น้องสมาชิกในหมู่บ้านแล้วก็หาวิธีการที่จะลดหนี้ลดสินให้กับไทบ้านครับ ครับในปัจจุบันนี้ก็สามารถร่วมครัวเรือนจากกองทุนหมู่บ้านที่เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านครับในกลุ่มออมทรัพย์ในกคกจ สามารถร่วมเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ได้ในตอนนี้ก็สิบห้าครอบครัวนะครับ ครับสำหรับวิธีการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินในครัวเรือนให้กับชาวบ้านโดย
หาแหล่ง
เชิญที่บ้านครับที่มีหนี้อยู่
เสริมสภาพคล่องเงินทองไม่ชอบพอใช้
หลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านกคกจ หรือกลุ่มออมทรัพย์
อย่างพอเพียงเลี้ยงครอบครัวสบาย
ครับให้ลองร่วมหนี้ลองเบิงลองเบิงว่าตัวเองมีหนี้หลายปานใดพร้อมที่จะ
เก็บออมไว้และใช้จ่ายอย่างเหมาะสม
ร่วมเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาบ่แล้วก็ทางศูนย์จัดการ
มีกระจายเอามากองให้เป็นกระจุก
กองทุนชุมชนก็จะให้คำแนะนำโดย
ยิ่งหมุนยิ่งทุนพอพูนสะสม
ใส่วิธีการออมเพื่อลดหนี้
ให้ความสำคัญแก้ปัญหาหมักหมม
ให้กับสมาชิก โดยวิธีการหลักๆก็คือเอาหนี้
เสริมสร้างเศรษฐกิจเพื่อชีวิตอยู่กินดี
ทุกอย่างมาร่วมกันคำนวณการออมว่าในเวลาห้าปีจะสามารถลดหนี้ลดสินของตัวเองได้
ส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้
จะต้องมีการออมเดือนละเท่าใดอย่างเช่น มีครัวเรือนที่มีหนี้ห้าหมื่นบาทการที่จะ
เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที
สามารถลดหนี้ให้กับตัวเองได้เนี่ย
และทำให้มีหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา
จะต้องออมทุกเดือนภายในห้าปีต้องออมเดือนละแปดร้อยสามสิบสามบาท
พัฒนากรจะเป็นหูเป็นตาดูแล
เป็นอย่างต่ำ กับวิธีการออมเพื่อลดหนี้ก็จะให้พี่น้องสมาชิกเข้า รู้ตัวเองว่า จะหมดหนี้ยามใดก็เฮ็ดให้มีกำลังใจในการที่จะชำระหนี้ซึ่งเฮ็ดให้สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ด้วยสำนึกดีแผนดีและบริหาร ล้างดินที่เพาะหางหมูมานาน
ในครัวเรือนในระยะยาวได้ครับ
ด้วยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
ครับสวัสดีครับผม นายสุกันทิพชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านผังสองไม้หมู่ที่สิบตำบลขอนยูงอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธานีครับยังมีหนี้อยู่กับสถาบันการเงินประจำหมู่บ้านแต่ก่อนก็หลายสัญญาครับที่นี่ก็เลยได้ปรึกไปปรึกษากับไอ้ เกี่ยวกับร่วมหนี้ครับที่ที่มีหลายสัญญาเปลี่ยนมาให้เป็นสัญญาเดียวครับในหมู่บ้านที่นี่ก็ได้ศึกษาเรียนรู้จากทางหน่วยงานเพิ่นเพิ่นก็ให้คำแนะนำก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าหนี้ผมก็ลดลงปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สัญญาเดียวครับที่ผมเป็นหนี้จากสถาบันการเงินของหมู่บ้านครับก็ถือว่าครอบครัวก็ ดีขึ้นครับที่ ได้คำแนะนำจาก ทางสถาบันการเงินครับที่เพิ่นให้คำแนะนำ ตอนนี้ก็ฐานะความเป็นอยู่ในครอบครัวก็ดีขึ้นครับแต่ก่อน บ่สบายใจครับติดหนี้หลายผมดีใจกับโครงการตรงนี้ครับที่ที่ทาง กองทุนหรือว่าสถาบันที่ให้คำแนะนำกับกลุ่มสมาชิกที่ ติดหนี้หลายๆครับอยากให้พี่น้องเฮาเนี่ย ได้เฮ็ดคือกันครับทุกคน
ผู้ดีปลดหนี้ไม่มีจบสิ้นจำเป็นใช้กินเป็นกงเกวียนหมุนวน